สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อี พี นี้นะครับ ยังขายราคาเดิมนะครับ องค์ละสามร้อยนะครับ สี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่หนึ่งกันเลยนะดีกว่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นหลังแบบพิมพ์คะแนนด้วยนะครับ สุดคลาสสิกนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดหัวนานะครับ เนื้ออัปปะก้านะครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ เหรียญหลวงพ่อวัดหัวนานะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อคล้ายๆชานหมากหรือว่าผงคุกลักนะครับ เตยบอกได้วางอยู่บนโต๊ะ วางอยู่ระเบียง นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่ครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้าเนื้อโลหะนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ เป็นเหรียญอาแปะกงสีนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่หกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับนี่นะครับ เป็นพระพุทธนะครับ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับน่าจะเป็นสมเด็จหลวงปู่โตะนะครับองค์นี้องค์ที่แปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้านะครับนี่นะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อทองแดงนะครับห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นอกเรานะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่เก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับหรือว่าเขาเรียกกันว่าเหรียญหัวโตนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสองนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับน่าจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่นกนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ องค์ละสามร้อยนะครับสี่องค์หนึ่งพันนะครับส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญระฆังนะครับองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับนี่เลย เป็นสมเด็จเอ้ยไม่ใช่เป็นสมเด็จเป็นพระกุหลวงพ่อโตวัดบางกุบางกระทิงนะครับพระนักเลงนะครับนี่นะครับ เป็นพระหลวงพ่อโตนะครับกุวัดบางกระทิงนะครับองค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับด้านหลังเขียนว่าเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะครับเหรียญนี้เหรียญที่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับเป็นสมเด็จนะครับวัดเกตพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบแปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับนี่นะครับเนื้อมันๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเก้าครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปีศูนย์กว่านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะครับ น่าจะเป็นเนื้อดินนะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับสีออกชมพูอ่อนนะครับ น่าจะเป็นเนื้อผงผงหรือดินน่าจะเป็นเนื้อผงนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสองนะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับใครรู้ที่จัดไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับนี่นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับเป็นพิมพ์จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อโหดมากเลยนะครับนี่นะครับ เนื้อคล้ายๆว่านผสมชั้นมากประมาณนั้นนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับเป็นพระผงนะครับพระครูสลอดนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อปานนะครับนี่ขี่ปลานะครับ นี่นะครับเนื้อเหมือนสมเด็จเลยนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับเป็นพระครูสลอดนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อปานนะครับนี่นะครับไม่มีอุด เอกลักษณ์เขาเป็นเนื้อผงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหกนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ พระโดนล้างมานะครับองค์นี้นะครับสุกเหมือนทองเลยนะครับนี่นะครับเนื้อโลหะนะครับ พระองค์นี้โดนล้างมานะครับนี่นะครับเขาล้างผิวสุกเหมือนทองเลยนะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์ข้างอุนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบ แปดนะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์หูบายสีนะครับ เนื้ออันนี้น่าจะออกเนื้อคล้ายๆขันลงหินนะครับนี่นะครับ เนื้อออกขันลงหินนะครับ หรือว่าสำริดประมาณอย่างนั้นนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบนะครับนี่นะครับ เป็นพระเนื้อผงอีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระแผงนะครับนี่นะครับสมเด็จพระนั่งเหมือนสมเด็จน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับน่าจะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับสีดำนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับองค์ละสามร้อยนะครับสี่องค์หนึ่งพันนะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ มาองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์เข่าบ่วงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสองนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับเนื้อดินนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสามนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญทรงผนวดนะครับรัชกาลที่เก้านะครับนี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญทรงผนวดนะครับปีศูนย์แปดนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสี่นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านอีกด้านหนึ่งเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอีกด้านหนึ่งเป็นหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับเหรียญเม็ดแตงเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบห้านะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับนี่นะครับมีเส้นเกศาชัดเจนนะครับรุ่นนี้ น่าจะเป็นจัมโบ้ใหญ่นะครับนี่นะครับแช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบหกนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักปิดทองเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบแปดนะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับน่าจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเก้านะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ วัดวังสับปะรดป่ะครับไม่ใช่ วัดช่ำป่างามนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะครับเนื้อทองแดงนะครับ วัดจุฬามณีนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตาอีกแล้วนะครับพิมพ์ปั้นนะครับ เนื้อเก่ามากนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสองนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับออกวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานสูงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสองนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสามนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับขี่ปลานะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสี่นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญเลื่อนนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองแดงอีกเช่นกันนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบหกครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับนี่นะครับสวยมากนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบแปดนะครับนี่นะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับดูเนื้อโหดมากนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับมีเม็ดแร่ด้วยนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเก้านะครับ เป็นเหรียญนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดจุฬามณีนะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับนี่นะครับมีจานด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้าครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบนะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์หกชั้นนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับองค์ละสามร้อยนะครับ สี่องค์หนึ่งพันนะครับส่งฟรีนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนถาดนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ มาองค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะครับห่วงเชื่อมนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสองนะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับน่าจะเป็นหลวงปู่ ปู่บุญนะครับ <coughs> นี่นะครับขออภัยด้วยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสามนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหันข้างนะครับ หลวงพ่อแพรรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรหันข้างรุ่นแรกนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสี่นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นอีกแล้วนะครับนี่นะครับ เนื้อเก่าจริงๆนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบห้านะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับแตกลายงานสวยๆนะครับ โอ้พิเศษนะครับพิเศษด้านหลังมีเหรียญนะครับเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้าครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบหกนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับนี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญ อาจารย์ฟั่นนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบแปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่นะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเนื้อทองแดงอีกเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเก้านะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อออกขันลงหินหรือว่าสำริดแก่เงินนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้านะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบนะครับเป็น นี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดปีศูนย์ห้านะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบนะครับองค์ละสามร้อยนะครับสี่องค์หนึ่งพันนะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับเนื้อทองแดงลมดำสวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสองนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักปิดทองเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบสองนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญ โล่นะครับหลวงพ่อแดงนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสี่นะครับนี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนช้างนะครับน่าจะออกวัดเขารูปช้างนะครับนี่นะครับ สองสี่ห้าห้านะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบสี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งช้างนะครับวัดเขารูปช้างนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบห้านะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่แพ้วนะครับเนื้อทองแดงนะครับสุดสวยเลยนะครับดูนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบหกนะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่หลิวอีกเช่นกันนะครับเต่านะครับ เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบหกนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับออกปีหนึ่งเจ็ดนะครับอายุแปดสิบเก้าปีนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมรุ่นแรกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบแปดนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญไข่ปลานะอ่าใช่ครับเหรียญรูปไข่นะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบแปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบเก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับบัวห้าเม็ดนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบนะครับองค์ละสามร้อยนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบสองนะครับ นี่เลยเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับเหรียญรูป ไข่นะครับหลวงปู่แพ้วนะครับ เนื้อทองแดงสวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสามนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมสารอดนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสามครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับ สวยมากนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับรุ่นพิเศษนะครับวัดขนอนเหนือนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อทองแดงนะครับรุ่นแรกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับ หลวงพ่ออะไรเนี่ยน่าจะเป็นสมเด็จ หลวงพ่อสุดเอ้ย สมเด็จหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมข้าวหลามตัดเนื้อทองแดงนะครับวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับรุ่นร้อยปีนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบเก้านะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นอีกแล้วนะครับ เนื้อว่านผสมผงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบนะครับนี่ดีกว่า นี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับองค์ละสามร้อยนะครับ สี่องค์ หนึ่งพันนะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงอีกแล้วนะครับเหรียญเสมานะครับรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสองนะครับเป็นสมเด็จนะครับ เนื้อโลหะนะครับน่าจะเป็นออกวังหน้านะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จเนื้อโลหะผสมนะครับน่าจะออกวังหน้านะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบสามนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบสี่นะครับ ของคลิปนี้องค์สุดท้ายนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ หรือว่าพิมพ์เจดีหรือเปล่าไม่แน่ใจมองไม่ค่อยออกแล้วนะ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่นะครับ อ่า องค์ละสามร้อยนะครับ สี่องค์หนึ่งพันนะครับ ส่งฟรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี สนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ หรือว่าทักไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ